เรื่อง พรที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ณ ตลาดริมน้ำ มีแม่ค้าคนหนึ่ง ทุกวันพระจะต้องไปไหว้ขอพรจากเจ้าแม่ตะเคียนท้ายตลาด เพื่อขอให้ขายดีและมีโชคลาภ ช่วงหนึ่ง กิจการซบเซาลงอย่างหนัก จึงนำของเซ่นไหว้ชุดใหญ่ไปถวายเจ้าแม่ ลูกช้างขอเลขเด็ดๆ สักงวดเถิดเจ้าค่ะ จะได้มีเงินมาหมุนร้าน อธิษฐานพลางขูดหาตัวเลขจากลำต้น ระหว่างทางกลับบ้าน เดินผ่านวัด ได้พบกับหลวงพ่อเจ้าอาวาส ท่านเห็นสีหน้ากังวลของแม่ค้าจึงเอ่ยถาม และแม่ค้าเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง หลวงพ่อจึงยิ้มอย่างเมตตาแล้วกล่าวว่า โยม การขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่พึ่งทางใจก็จริง แต่พรที่แท้จริงและยั่งยืนที่สุด ไม่ได้มาจากการร้องขอ แต่มาจากการสร้างเหตุที่ดี หากอยากค้าขายดี ความขยันก็คือของเซ่นไหว้ที่ดีที่สุด ความซื่อสัตย์ก็คือเครื่องหอมที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด และรอยยิ้มกับวาจาที่ดี ก็คือคาถามหาเสน่ห์ที่ขลังที่สุดนั่นเอง แม่ค้าฟังแล้วได้สติ ตั้งแต่วันนั้น แม่ค้าเลิกเอาแต่ขอพร แล้วหันมาลงมือทำ นางตื่นเช้าขึ้น จัดร้านให้สวยงาม พูดจากับลูกค้าด้วยรอยยิ้ม และไม่เอาเปรียบใคร ไม่นานนัก ร้านค้าก็กลับมาคึกคักอีกครั้ง โดยไม่ต้องพึ่งเลขจากต้นตะเคียนเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริง ก็คือกรรมดีหรือการกระทำที่ดีที่เราสร้างขึ้นด้วยตัวเอง